สวัสดีครับพบผมอีกแล้ว I am NAWA นะครับผมพอดีผมจะติดตั้งพัดลมไฟฟ้าในรถยนต์ครับผม และทีนี้กำลังเดินสายไฟอยู่ ก็เลยถือโอกาส ถ่ายคลิปวงจร แบบง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เก่งแล้วแล้วก็รู้แล้วก็สามารถให้คำแนะนำเสนอแนะได้ว่าแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม อ๋ออีกอย่างครับผมพัดลมไฟฟ้าตัวนี้การที่ว่าเรามาใช้พัดลมไฟฟ้าก็คือของเดิมมันจะเป็น P ปั๊ม P ปั๊มมันจะ อ่าหน่วงเครื่องหนักเครื่องนะผมแต่ตัวนี้มันเครื่องมันจะเบาขึ้นแล้วก็แต่มันจะข้อเสียมันก็คือกินไฟมากนิดหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูวงจรกันเลยนะผม พัดลมไฟฟ้าตัวนี้แบบของผมมันมีแบบสองสายนะผมมันมีแบบสามสายสี่สายแล้วแต่แบบสองตัวก็มีแต่ของผมตัวเดียวแล้วก็สองสายคือ อ่าดำ ลบแดงบวกโอเค อ่านี้ผมจำลองหม้อแบตขึ้นมานะผม อ่าเพื่อนๆอย่าเนี้ยอย่าทำตามนะผมอันนี้ผมไม่ก็คือเพื่อนๆหาที่คีบอะไรดีนะผมแต่อันนี้ผมเอาประเจ หนีบไว้ อันนี้คือสายบวก นี่คือสายลบ อันนี้คืออ่าพระเอกของเรานะผม <coughs> รีเลย์ห้าขารีเลย์ห้าขายังไง นี่มันก็ห้าขามันก็มีห้าขาครับผม ส่วนตัวนี้มันเป็นแค่เต้าเสียบเฉยๆนะผมอ่าเป็นแค่เต้าเสียบเฉยๆ อ่าเพื่อนๆอย่าติดใจกับสายนะครับผม ว่าสีอะไรเราจำที่ ตัวเลขนี่มันจะมีตัวเลขอยู่เห็นไหมครับผม สามสิบขั้วนี้คือสามสิบขั้วนี้คือแปดสิบหกขั้วนี้คือแปดสิบห้า สองขั้วนี้คือแปดสิบเจ็ดทั้งคู่ สามสิบตัวนี้อ่ะผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนสามสิบตัวนี้จะมาจากขั้วบวก แปดสิบเจ็ดจะเอาไฟตัวแปดสิบเจ็ดนี้ไปใช้พัดลมไฟฟ้า สายแดง แปดสิบหกแปดสิบหกคือสายสวิตช์ อ่า on ก็ได้สวิตช์ อ่าคอมแอร์ก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมแล้ว แปดสิบห้าแปดสิบห้าจะไปลงกราวก่อนที่ลงกราวเราสามารถใส่สวิตช์ อ่าอุณหภูมิความร้อนได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่านี่คือสวิตช์อุณหภูมิความร้อนนะครับผมที่ว่าเราติดตั้งไว้ใน อ่าหม้อน้ำนะครับผมหรือว่าท่อหม้อน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วผม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ติดตั้งมือถือ เพื่อความสะดวกนะครับผม โอเค หวังว่าเพื่อนๆคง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 จะเห็นนะครับผม เริ่มแรกนะผม เริ่มแรกก็ นี่เลย เอารีเลย์เสียบเข้าไปปุ๊บ นี่คือขั้วลบ เอออ่าไม่ใช่ขั้วลบ ขอไปขั้วสามสิบ ขั้วสามสิบต่อกับ ขั้วบวกของหม้อแบตเลย ต่อไปเลย อันนี้ต่อผมต่อก็คือเพื่อนๆตอนต่อว่าเพื่อนก็ซีล ก็เทปอะไรให้ดีนะผม อ่ะ แล้ว แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดเราก็ไปเอา สายของนี่คือสายของ ขั้วบวก อ่าสายแดง ขั้วบวกหรือสายแดงของพัดลมไฟฟ้ามาต่อเข้าแปดสิบเจ็ด โอเค ส่วน ส่วนส่วน ขั้วลบ อ่ะส่วนขั้วลบนะผมอ่านี่คือขั้วลบของพัดลมไฟฟ้าเราก็ต่อเข้าขั้วลบหม้อแบตหรือว่าเพื่อนๆจะต่อลงกราวในตัวรถก็ได้นะครับผม ต่อไปเลย อันนี้ผมต่อไว้เบาๆนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพเฉยๆ อ่ะแล้วจะเหลือสองขั้วใช่ไหมผมก็คือแปดสิบห้ากับแปดสิบหก อ่ะแปดสิบห้ากับแปดสิบหกตัวนี้ เราแปดสิบห้าตัวนี้เป็นเราจะสามารถต่อกับสวิตช์ออนเปิดปุ๊บติดเลยก็ได้หรือว่า ถ้าเกิดสมมตินะสมมติสมมติว่าเราถ้าเกิดเราไม่มีตัววัดอุณหภูมิอะไร เราอยาก เปิดเจปั๊บติดเลยเราก็แค่เอาสายเนี้ยไปไว้สายไปต่อกับขั้วลบ แล้วก็สายนี้ไปต่อเข้ากับ สวิตช์ออนกุญแจแค่นี้ก็ติดเลยครับผม เดี๋ยวดูเดี๋ยวก่อน อ่าติดไหมครับนี่ก็ติดเลย แต่ทีนี้ ผมไม่ทำแบบนั้น มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาสายตัวเนี้ยไปต่อเข้ากับ คอมแอร์สายคอมแอร์ที่มีอยู่เส้นนะ ตอนเราเปิดคอมแอร์ใช่ไหมมันจะมีไฟเข้าคอมแอร์มา มันก็เข้าทางอ่าสายนี้ ก็ติดเหมือนกัน อ่าโอเคแต่ตอนนี้คือผมจะไม่แนะนำเพื่อนๆก็คือ อ่าตัววัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับผม ก็คือเราจำลองว่า ตัวนี้ไฟมาเปิดสายไฟ on เลยนะครับผมเราผมก็พ่วงไว้ อ่าไม่ใช่พ่วงแบบนี้นะครับผมแต่คือพ่วงไฟ on อ่ะอ่ายกตัวอย่าง โอเค แล้ว สาย Thermo switch ตัวเนี้ย thermo switch เออผมไม่รู้แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะผม thermo switch ต่อเข้ากับ แปดสิบหก อืมต่อเข้าแปดสิบหกข้างแล้วอีกข้างเข้าไปขั้วลบเลย ขั้วลบเดี๋ยวลง ขั้วลบอะไรอ่าขั้วลบดีกว่า อ่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ต่อไปผมจะใช้ไฟมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับผม ก็คือจำลองอุณหภูมิขึ้นมานั่นเอง อ่า โอเคนี่คือการจำลองอุณหภูมินะครับผมก็คือผมเอาไฟไปที่ thermo switch ตัวนี้นะครับผม มันอาจจะนานนิดหน่อยนะมันแล้วแต่อุณหภูมิของ ของแต่ละ ละตัว เดี๋ยวเราจะดูบนพัดลมนะครับผมว่ามันจะทำงานตอน อีกสักแป๊บนึง ก็คือระหว่างนี้เรามารอก่อนนะผมเราสาย สายตัวนี้มาจากขั้วบวก เข้าสามสิบ แปดสิบเจ็ดออกไปขั้วบวกของพัดลมไฟฟ้า ขั้วลบพัดลมไฟฟ้าก็ไปขั้วลบหรือลงกราว อ่าเห็นไหมครับ อุณหภูมิได้มันก็ทำงานนะผม อ่าอุณหภูมิได้มันก็ทำงานนี่ผมเอาไฟออกแล้วนะผมแต่เอาไฟเข้าไปอีกทีนึง อันนี้คือจำลองความร้อนในหม้อน้ำด้านในนะผม อ่า เห็นไหมครับ นี่ผมเอาไฟออกแล้วนะผม อ่าเห็นไหมครับ อุณหภูมิเย็นมันก็ตัด อ่า อุณหภูมิเย็นมันก็ตัดนะครับผม อ่าอันนี้คือวงจรที่เราใช้อุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำนะครับผม อ่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีอีก step หนึ่งก็คือนี่ไง ก็คือตัวนี้เอาไปคั่นกับ อ่าไปต่อกับ คอมแอร์เปิดแอร์ปั๊บมันก็ทำงานเหมือนกัน อ่าเปิดแอร์มันก็ทำงานเหมือนกัน ครับผมเปิดแอร์มันก็ทำงานเหมือนกัน โอเคครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันอีกทีนึง เออเพื่อความแม่นยำสายบวกปึ๊บ เข้าขั้ว สามสิบ แปดสิบเจ็ด ออกมาปึ๊บเส้นไหนก็ได้นะครับผมผมแปดสิบเจ็ดมันจะมีสองขั้วอยู่ ออกมาปึ๊บไปขั้วบวกของพัดลมไฟฟ้า สายดำปื๊ดไปลงกราวหรือขั้วลบ แปดสิบหก ปึ๊บไป thermo ความร้อน แล้วก็ลงแล้วก็ลง ground หรือขั้วลบ ตัวนี้ก็คือไปสวิตช์ที่สวิตช์ on เปิดเจปั๊บตัวนี้ก็ ทำงาน แต่มันพัดลมยังไม่ทำงาน เพราะว่ามันยังไม่ได้ความร้อนตัวนี้ อ่าโอเคนะครับผม ครับเดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่อยากต่อพัดลมสองตัวก็แค่ เพื่อนๆแค่พ่วงกัน แต่ผมแนะนำว่าใช้รีเลย์ตัวนี้สองตัว เพื่ออ่ามันจะไม่ร้อนเกินไป มันจะไม่ทำมันหนักเกินไป แต่การวงจรการต่อมันก็เหมือนกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆไหนที่ สนใจจะสอบถามวงจรก็ ทางคอมเมนต์ได้นะครับผม ผมจะตอบคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม